สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับช่องน้องตั๊กกี้ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งรถไถครับ New Holland ครับ แต่ว่าแม่น110พอแล้วครับคันนี้50ครับ เครื่องหนึ่งครับของ110รถใหม่ๆคือกันครับ ที่3ครับคันนี้ที่3ว่าเป็นที่5ครับ50แรงครับไถนาครับมื้อนี้ ไถนาครับเพิ่นเก็บแก่ไปก่อนครับ รถ3สูบครับ บ่มีเทอร์โบครับ เก็บแก่มันจังสิไถมันจังสิลงขาดครับ เดี๋ยวท้ายตอนเก็บแก่ไปก่อนครับ เดี๋ยวจะท้ายตอนลงขาดให้เบิ่งอีกเทีนึงครับ วิธีเขามุมกระแทกของเพิ่นครับ เหยียบล้อเบาๆเลยครับรถออกมาได้2 ปีครับ900 ชั่วโมงครับ อย่ากินโคซัดเทินครับ เบิ่งกันไปยาวๆเลยครับ นะครับก่อนขั้นแล้วเหรอครับ แกกันเที่ยงมาแล้วเขาขาดลงแล้วครับบาน ยังไม่ได้ลงหลายเทื่อครับ อาจจะสั้นแน่นิดนึงครับ แดดอ่อนๆครับแดดบ่ฮ้อนมื้อนี้ฝนรินๆแน่แค่น้อยครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ มองถือแง่บ่ถือแง่ครับ ข้องแรก ถือแง่แล้วครับ คาดก็ ใส่ได้อยู่ครับระดับหนึ่ง แต่ก็บ่ดีคือปั้นครับ บ่ดีคือเราเอาลอตเตอรี่มาตีเอาครับ เพราะว่ามองถือแน่บ่ถือแน่ครับ ไถแนวนี้บ่ได้ไถไว้ก่อนครับ มา คาดเอาเลยมันก็บ่ค่อยอยากดีครับคันไถ หน้าไว้แล้วมาไถรอบสองนี่คาดนี่ ก็ไคกว่าครับ เพราะมันสิได้รอบแรกมันได้ไถถือไปหมดครับ มาเบิ่งการไถของเพิ่นครับ แล่นแห้งก็แล่นบ่ได้ครับไถคาด เพราะว่าขี้ไถมัน สาดไปไกลครับ คาดมันบ่ถึงครับ แล่นค่อยๆครับ ไถประมาณเกียร์สองครับนี่ ว่าครับมันสิขาด ทำงานแห้งมันสิขาดกายไปครับก้อนที่ไถมันสิขาดกายขาดครับ มันเป็นดินคือดินข้ามครับมันเลยแตกมุนดีครับ นี่ครับ มันสิเหลืออยู่ประมาณ คลองน้อยๆครับ เหลืออยู่ประมาณคลองน้อยๆที่มัน ขาดบ่ถือครับ มันต้อง ต่อขาดออกมาอีกครับข้างทางขวาให้มันยาวมาเฮ็ดแบบพับได้ครับ มันสิขาดทั่วครับ มาแล้วครับ ไถได้ละ250ครับขาดน้ำครับ คันปัดมันก็จะแพงขึ้นประหยัดไม่ได้อีกครับ ทรงก็งามครับผิดอย่างเดียว มันเป็นเครื่อง3สูบครับถ้าเป็นเครื่อง4สูบ สิดีเลยครับ แต่ว่ากำลังมันก็เหลือแล้วครับ แต่ว่ามักได้สูบหน่อยครับ เรียบกริบเลยครับ นี่ครับมันสิเหลือประมาณช่วง นี้ มันจะบ่ถือขาดครับ ก็ไม่หลายก็จำใจต้องมนครับคันบ่มนก็ไถบ่ได้ครับ ก็ระวังระวังเอาครับ ปาดมันก็ไม่ออกก่อนครับ ถอยเท่ถอย ไถเอาครับ ช่วงใกล้ๆครับ ไอ้วิทย์ก็ไม่หรอกยังสิเรียนยาวครับ มือรถเฮ็ดมามีแต่เดินหน้าถอยหลังบ่ต้องหยุดรถครับเฮ็ดให้สะดวกสบายขึ้นมาอีกครับ ตะกี้วิต้องจอดรถก่อนครับ จอดรถก็ยังถอยได้ถอยก็ถอยสี่เกียร์ครับ บ่มีถอยหลายเกียร์คือซุมื้อนี้ครับ ถอยช้าๆครับตะกี้ ใบมีดเสียโคครับ โคประมาณข้างละ5 เซนครับ ตัวใบมันครับ โคจากโค้งใบมีดครับ แบบเป็นแบบคล้ายๆรถรอบจัดครับ เหยียบเบาๆครับ เกียร์สองเหยียบเบาๆ ซ้ำกันกับ คูโบต้า นี่ครับคือกันกับคูโบต้าของผมนี่45นี่เหยียบแห้งๆเลยครับ แต่ว่านี่เหยียบค่อยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ